สุกแล้วครับผมอ้าวสุกแล้วนี่ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วอย่าง มาอีกแล้วครับท่านวันนี้เราจะแกงส้มปลานางนะครับ แกงส้มปลานาง วันนี้ไปเจอดอกแคอีกแล้วพี่น้องแกงส้มปลานางดอกแคพี่น้องนี่ปลานางมาจากเวียดนามพี่น้อง แตะหนึ่ง จักดอนมาเจ็ดดอนเนาะแตะละเจ็ดดอนประมาณร้อยบาทพี่น้องมีสิบตัวตัวเล็กๆตัวน้อยๆดอก แกงส้มปลานางนะครับพระเอกของงานนะครับผม ดอกแคครับดอกแคไม่รู้มาจากไหนเขาไม่บอกพี่น้องตัวนี้ นี่แตะละสองเหรียญสี่สิบหกสองเหรียญสามสิบห้า สองเหรียญหกสิบห้าสรุปแล้วประมาณแตะละห้าสิบบาทพี่น้อง ประมาณห้าสิบบาทเป็นเงินบาทเท่านั้นนี่วันนี้เราจะทำแกงส้ม ดอกแคพี่น้องใส่ปลานางมันนี่นะหรือว่าปลาเนื้ออ่อนภาษาลาวเป็นปลาเสื่อมพี่น้อง อ่ะมาตามดูพี่น้องว่าจะเป็นยังไงตามไปยาวๆนะครับนี่ แกงส้มดอกแคแกงปลานางแกงส้มสิวะโอ้จักสิว่าจังเลยเนาะ <laughs> หม้อจะเริ่มเดือดแล้วนะครับหม้อจะเริ่มเดือดแล้ว ใส่เข้าไป พริกหัวหอมตะไคร้พี่น้องรากผักชีลงไปแล้วนี่ ถ้าน้ำเดือดแล้วก็จะได้ใส่ปลานะครับความสะอาดดอกแคนะครับผม กำลังทำความสะอาดนะจ้านี่ สามเตะนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะครับน้ำเดือดนะครับใส่ปลานี่ใส่ปลาลงไปแล้ว น้ำเดือดแล้วใส่ปลาจ้าปลานางนะครับผมปลาเนื้ออ่อนนะพี่น้องเด้อนี่ โอ้แบบปลาบ้านทางพี่น้องนี่ ใส่ปลาแล้วนะครับนี่ ปลานางปลาเนื้ออ่อนภาษาลาวเรียกว่าปลาอย่างไรปลาเสื่อม คล้ายๆคล้ายๆกันนั่นแหละ รอมันสุกแล้วก็จะใส่ดอกแครครับสิบห้านาทีผ่านไปปลาสุกแล้วใส่ ใส่ดอกแคลงไปเลยหอมทุบปึ๊บ นี่ว้าวสุกปลาสุกแล้วพี่น้อง ปลาสุกแล้วเอาใส่ดอกแคแบบนี้นะ ปลาเนื้ออ่อนพี่น้องเอาดอกแคลงไป ทึม หอมกับพ่อมกันก็เลยเป็นน้องสุกพร้อมกันหอมกับดอกแคลงไปปลาเออ ใส่เลยดอกแคสามแตะพี่น้อง แตะ สองดอนปลายประมาณห้าสิบบาทนี้แบบนี้ครับ เอาทับพีค่อยๆนี่มันลงไปพี่น้อง เอารอเพิ่นฟดรอเพิ่นเดือดพี่น้องวันนี้นะเอา นี่รออีกสักครู่เดี๋ยวก็เดือดแล้ว สุกแล้วครับผมอ้าวสุกแล้วนี่ผ่านไปสิบห้านาทีหลังจาก ใส่ หอมบัวใส่ดอกแคปรุงรสเรียบร้อย สุกเรียบร้อยอ่า เติมปลาร้าอีกนิดนึงพี่น้องนี่ โอเค สุกเรียบร้อยปรุงเรียบร้อยพี่น้องเอาบัดนี้ ถ้าเบิ่งตอนกินบัดนี้นะสุกแล้วเอารออีกสักพักหนึ่งก่อนในเครื่องเข้า สุกแล้วครับผมนี่อันว่าเสร็จสิ้นแล้ว แกงส้มดอกแคปลานาง สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วมามาบัดนี้นะ สิเริ่มเจียเลยพุ่นว้าวนี่ โอ้ดอกแคพี่น้องเลย แกงปลาเนื้ออ่อนพุ่นนะเป็นตูเป็นตู พุ่นนะโอ้เยอะแยะพี่น้องพุ่น นี่ตักใส่ถ้วยก่อนพี่น้อง ว้าวใส่น้ำก่อนแบบนี้นะ นี่ประมาณนี้ นี่ตักแล้วพี่น้องไงนี่ ตักใส่ถ้วยแล้ววันนี้ แกงส้มดอกแคปลาเนื้ออ่อนหรือปลานางตามด้วย น้ำพริกเผาแมงดาพี่น้อง ขาดไม่ได้คือ นี่ เหมือนเดิม ข้าวเหนียวจ้าเขากินข้าวเหนียวพี่น้องฮอดบ้านไปการเขากินข้าวเจ้า อืม มามากินข้าวแล้วกันบัดนี้นะมามาพี่น้องให้ชิมกันเด้อ เบ้า สุดยอดพี่น้องครับ ข้าวเหนียวร้อนๆฮะ อาหารเย็นครับผมนี่หุ่น กินดอกแคกินอาหารบ้านนอกพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านนอกบ้านนาเขานี่นะนี่คุณเห็นบ่คุณ อืม พระเจ้าใส่มันออกแล้วมันมันบ่ขมอืม จักมาจากประเทศไหนเนาะ อืม
มันจะไปเวียดนามสองประเทศนี้ซื่อๆดอก
คุณ ปลากระตัวบักใหญ่พี่น้องคุณ
สองประเทศ
อร่อยพุ่น อืม อ่า
ก็สองประเทศนี้น่าจะฟลอริดา
เอ้า คักคักคักมาเด้อ เอฟ ซี กินข้าวแลงนำกัน ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งแล้วนี่ ทุ่มกับสิบสี่นาที ไปเลาะตลาดมาคำ ไปโคสโก้ พุ่นป่ากันเลยโอ้ยคักพี่น้องไอ้พุ่น อืม
ตัวใหญ่นะคะ
อืมก้างมัน นี่มันก้างมันพี่น้อง อืม จำน้ำไปแมงดาบองมันนี่คุณนี่จำแจว <laughs> โอ้อร่อยพี่น้องไอ้ส้มอ้อยม้อย อืม เอาอีกคำก่อนนี่เอา จบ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 นี่คำใหญ่ๆบัดนี้โบ้ย อ้าวซ้ำนี่แหละสิกินข้าวก่อนบัดนี้นะ โอเคขอบใจหลายๆที่ตามชม วงดนตรีเพย์บอยพี่น้องโอเคบ๊ายบายกินข้าวก่อนบัดนี้นะบ๊ายบายมันสิยาวโพด <laughs> สามสิบนาทีผ่านไปพี่น้องเรียบร้อยเหลือแต่ก้างกินปลาเบิดห้าตัวพี่น้อง แกงเกี้ยงเล็ดนี่ประมาณนี้อิ่มแล้วพี่น้องเลย สามสิบนาทีกินบ่ได้กินดนกินอยู่บ้านกินครึ่งชั่วโมง